เรือพาไม่ปล่อยกูคนไหน
ไอ้เสียงมึงเข้า เสียงมึงเข้าคลิปนะเว้ย
อ้าวโนถ่ายคลิปเหรอ
อืม มึงพูดอะไรระวังนะเว้ยเดี๋ยวเข้าไปหมดมันกูไม่กูไม่ edit เสียงด้วย
ไม่เป็นไรพี่ กูไม่ได้หรอก ใครมาก ผมคนคนที่พิการ
สามนิ้วสามนิ้ว ไหนวะไม่เห็นทำเลย ไอ้ผิดคิวผิดคิว ไม่มีไม่มึงตบมือได้เก่งตบมือด้วย มันล็อกอยู่มันล็อกอยู่ มันล็อก สามนิ้วเลยป่ะ ถ่ายดิโอ้ตอนสามนิ้วไม่ถ่าย
จานฝั่งนี้เลยครับ จานซ้ายมือครับ ซ้ายมือบอลอาจารย์ สวัสดีครับ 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เอาตรงไหนดีครับ ให้เห็นเป็นตัวๆให้ผมเข้ามาอีกเนาะ โอเค ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
จริงๆข้างบนยังไม่ได้ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอเคนะครับ ครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์กันข้างในเนาะ โอเค
สวัสดีครับ
พี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ขอโทษทีนะครับขอบคุณครับ
ครับเอ่อพร้อมนะ ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนขออภัยก่อนนะครับที่อาจจะมีความขลุกขลักนะครับไม่ไม่รับความสะดวกเนื่องจากพื้นที่เราค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็มีการตรวจ บุคคลที่เข้ามาเนื่องจากเราระวังบุคคลที่สามนะครับเนื่องจากเราคำนึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับแล้ววันนี้ก็ได้มีเจ้าที่จากสน.ทุ่งสองห้องนะครับมาดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการสอบสวนนะครับซึ่งจะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับก็วันนี้เนี่ยมีผู้สังเกตการณ์นะครับจากที่ต่างๆมานะครับแล้วก็ ขอยืนยันนะครับว่าบก.ปอทนะครับ จะดำเนินการด้วยความยุติธรรมนะครับให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับและคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพเป็นหลักครับขอบคุณครับ อาจารย์พูด
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขออภัยเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจนะครับทั้งจากสน.ทุ่งสองห้องทั้งจากบก.ปอทนะครับที่ รบกวนเวลานะครับแล้วก็ รบกวนในเรื่องต้องจัดห้องหับสถานที่จัดกำลังพลนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ แต่ว่าผมมาในวันนี้นอกจากขอบคุณสมาชิกที่มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่มาให้กำลังใจขอบคุณเจ้าหน้าที่แล้วต้องขอบคุณองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนนะครับของต่างประเทศของระหว่างประเทศด้วยนะขอบคุณพี่อังคณาธีรไพจิตรนะครับขอบคุณองค์กรระหว่างประเทศต่างๆที่มาสังเกตการณ์ด้วยนะครับในส่วนวันนี้นะครับผมเดินทางมาพร้อมกับทนายความนะครับก็มาตามหมายเรียกนะของหมายเรียกผู้ต้องหานะครับที่คสช.ได้มอบอำนาจให้กับพันเอกบุรินทร์ทองประไพนะครับมากล่าวโทษนะครับผมในความผิดสองฐานนะครับฐานแรกก็คือความผิดฐานดูหมิ่นศาลตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแล้วก็ความผิดตาม พระราชบัญญัติความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่เครือข่ายระบบคอมพิวเตอร์นะครับจนทำให้เกิดความตื่นตระหนกตกใจนี่คือสองความผิดที่ผมถูกกล่าวโทษนะครับก็ปกติแล้วนะครับตั้งแต่สอนกฎหมายมาเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์มานะครับเป็นมาเกือบสิบหกปีนะครับแล้วก็ลาออกมาลงสมัครรับเลือกตั้งมาตั้งพรรคการเมืองนะครับ ช่วงระยะเวลาที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสอนกฎหมายมาเนี่ยก็ไม่เคยคิดนะครับว่าตัวเองจะกลายเป็นผู้ต้องหา นะไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะกลายเป็นผู้ต้องหาพอมาทำงานการเมืองได้ยังไม่ถึงขวบปีกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เวลาเดินทางมาที่ศูนย์ราชการทีไรส่วนใหญ่ก็จะมาบรรยายหลักสูตรต่างๆนะครับที่ศูนย์ราชการจัดหรือบางทีก็มาให้การเป็นพยานบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะครับแต่ครั้งนี้มาในฐานะใหม่เป็นครั้งแรกก็คือมาในฐานะผู้ต้องหานะครับเดี๋ยวก็คงจะเข้าไปดูเรื่องข้อเท็จจริงต่างๆนะครับในการร้องทุกข์กล่าวโทษว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับในตอนนี้ยังคงให้การกันไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราตั้งข้อสังเกตไว้ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยพันเอกบุรินทร์ทองประไพเวลามาร้องทุกข์กล่าวโทษส่วนใหญ่ท่านจะมาร้องทุกข์กล่าวโทษในฐานะตัวท่านเองแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นกรณีอยู่ไม่กี่กรณีที่มีคสช.มอบอำนาจมาเราเลยอยากรู้ว่ามีการมอบอำนาจกันด้วยวิธีอะไรนะครับใครเป็นคนใครที่เป็นตัวแทนของคสช.ในการมอบอำนาจให้กับพันเอกบุรินทร์ทองประไพมากล่าวโทษนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปก็คงจะได้ได้ได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ด้วย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมกันเป็นสักขีพยานนะครับผมมั่นใจนะครับในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยผมมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะครับทุกท่านเราก็เรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เราก็เรียนเราเรียนนิติศาสตร์มาเรียนกฎหมายกันมานะครับหลายท่านก็อยู่ในประสบการณ์นะครับในการทำงานเรื่องกระบวนการยุติธรรมมาทุกท่านผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านจะรักษาความยุติธรรมไว้นะครับเพราะว่าการรักษาความยุติธรรมไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่นี่คือทำเพื่อระบบนะครับทำเพื่อการรักษาความยุติธรรมซึ่งเป็นแก่นแกนสำคัญที่สุดของสังคมประเทศไทยที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่ได้มาตรฐานประเทศไทยเดินต่อไม่ได้แน่นอนนะครับผมมั่นใจใน จุดนี้นะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน
อาจารย์อาจารย์กังวลใจไหมคะเกี่ยวกับข้อกล่าวหาเรื่องทั้งหมิ่นศาลแล้วก็พรบคอมที่ทางเขามาแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ก็ไม่กังวลใจเลยครับอย่างที่ผมเรียนก็คือว่า สิ่งที่ผมแถลงนะครับ ในสมัยตอนที่ผมเป็นนักวิชาการผมก็วิจารณ์การทำงานวิจารณ์คำพิพากษาวิจารณ์คำวินิจฉัยเป็นเรื่องปกติแต่พอวันนี้มาทำงานการเมืองมาตั้งพรรคการเมืองมาเป็นผู้สมัครสสเนี่ยนะครับ ก็ถูกกล่าวโทษนะครับในความผิดฐานดูหมิ่นศาลและก็ผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์นะครับก็อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูข้อเท็จจริงกันนะครับว่ารายละเอียดเนี่ยเป็นเป็นข้อความไหนอะไร
อืมก็ยืนยันว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเป็นเป็นการวิพากษ์ในเชิงวิชาการ
ก็สื่อมวลชนคงจะเป็นประจักษ์พยานได้ถ้าลองอ่านดูนะครับไม่ได้มีถ้อยคำอะไรต่างๆที่ที่จะทำให้ถูกดูหมิ่นเกลียดชังได้เลยนะครับลองเดี๋ยวลองดูข้อเท็จจริงนะครับว่าเขากล่าวโทษผมในข้อความไหนนะแต่ผมมั่นใจนะมั่นใจกระบวนการยุติธรรมมั่นใจในเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครับ
อาจารย์มองว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองไหมครับเพราะได้รับมอบอำนาจจากคสชซึ่งเป็นแคนดิเดตอีกพรรคพรรคการเมืองหนึ่งนะครับแคนดิเดตนายกตรงนี้ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอไปดูข้อเท็จจริงนะครับว่า พลเอกท่านใดที่เป็นตัวแทนคสชในการมอบอำนาจให้พันเอกบุรินทร์มามากล่าวโทษนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูข้อเท็จจริงก่อนนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญครับเชิญ
จะดำเนิน ดำเนินการกลับไหมครับแจ้งความกลับ
เดี๋ยวขอขออนุญาตดูข้อเท็จจริงทั้งหมดได้ไหมครับว่าผมถูกกล่าวโทษในข้อความไหนนะครับและเดี๋ยวหลังจากเสร็จจากการสอบสวนคงจะให้รายละเอียดได้มากขึ้นนะครับขออนุญาตนิดนึงเนาะถ้ารบกวนเจ้าหน้าที่ต้องรอ
ท่านคะท่าน
ขั้นตอนของปอทเป็นไงคะ
ถามกบฏอ่า
กระบวนการขั้นตอนของปอทที่ดำเนินการอยู่
ครับเดี๋ยววันนี้ก็สอบสวนปากคำนะครับอาจารย์ปิยบุตรแล้วก็ ไม่มีการควบคุมตัวครับ
อย่างในส่วนของผู้กล่าวหาค่ะทางทางคสช ได้มาดำเนินการหรือว่าในส่วนของการเป็นผู้กล่าวหาในครั้งนี้ค่ะในนามบุคคลหรือว่าตัวคสชเองค่ะในทางกฎหมายยังไงคะ
คสชมอบอำนาจมาครับ
พันเอกบุรินทร์รับมอบอำนาจจากใครมาครับ
ขออนุญาตอยู่ในสำนวนนะครับขออนุญาต
เอาวันวันนี้มีตัวแทนจากสถานสถานทูตเข้ามาร่วมรับฟังคดีด้วยไหมครับขออนุญาตเข้ามาไหมครับ
แต่มีมีที่ทราบมีของ หน่วยไหนบ้างนะคะคือคือประสานทางตำรวจหรือว่าทางพรรคยังไงบ้างคะในส่วนของผู้สังเกตการณ์ต่างประเทศ ค่ะ
ทางผมเองเนี่ยนะครับไม่ไม่ทราบเลยนะครับว่าจะมีองค์กรระหว่างประเทศนะครับหรือว่า ตัวสถานผู้แทนจากสถานทูตต่างๆมาหรือไม่นะครับผมทำเพียงแต่แค่ว่า สถานทูตต่างๆก็สืบเขาเรียกว่าสอบถามนะครับว่าคดีเป็นอย่างไรโดนอะไรซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับผมเข้าใจว่าสถานทูตก็ติดตามนะครับองค์กรระหว่างประเทศก็ติดตามทุกพรรคการเมืองนะครับตลอดเวลานะครับเราก็ตอบว่าเราโดนคดีอะไรโดนกล่าวโทษเรื่องอะไรเท่านั้นเองแต่เรื่องที่ว่าใครจะมาสังเกตการณ์หรือไม่อย่างไรนี่เราเราไม่ได้ทราบในจุดนี้
อย่างกรณีข้อกล่าวหาหรือว่าตัวกฎหมายตรงนี้ค่ะที่ในส่วนของปตทถ้าหาก ตาม ขั้นตอนแล้วจะมีการดำเนินการหรือว่าความผิดอะไรยังไง
ยังไงนะฮะขออนุญาต
ค่ะตัวตัวข้อกล่าวหาที่ทางคสชแจ้งทางเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ค่ะมี ข้อหาใดบ้างแล้วก็ ในส่วนของกระบวนการทางกฎหมายหรือความผิดที่จะเกิดขึ้นขั้นตอนเป็นยังไง
ก็มีสองประมวลกฎหมายจากประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าฐานความผิดหนึ่ง แล้วก็พรบพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบมาตราสิบสี่ วงเล็บสองอีกอีกฐานความผิดหนึ่ง ส่วนพยานหลักฐานพยานหลักฐานต่างปอทก็ได้รวบรวมข้อเท็จจริงและให้เป็นพยานหลักฐานในชั้นสำนวนต่อไป
หัวหน้าพรรคว่าไงบ้าง
คดีคดีดูคดีท่านโฆษกครับคดีดูหมิ่นศาลเนี่ยจริงๆแล้วผู้ผู้ที่รับผลกระทบจริงๆคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างนี้เราต้องออกออกหมายเรียกตัวแทนจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญมาสอบมาสอบถ้อยคำเพิ่มเติมไหมครับ
สองฐานความผิดครับ
ก็ก็ขอเป็นเรื่องข้อเท็จจริงในในสำนวนนะครับ ครับ
อาจารย์ครับหัวหน้าพรรคว่าไงบ้างครับ
ก็ตามที่ให้กำลังใจนะครับเมื่อคืนก็ยังคุยกันอยู่นะครับเมื่อคืนคุยกันอยู่ก็
อ่า เช้านี้คุยกันยังฮะ
เพิ่งเพิ่งแยกกันเมื่อตอนตีสองเมื่อคืนนี้เองก็นั่งคุยกันนะครับหลังจากผมกลับมาจากต่างประเทศนะไม่เจอกันสองอาทิตย์นะก็นั่งคุยกันเขาก็ให้กำลังใจก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะถือว่าคดีต่างๆนี่ก็เป็นอุปสรรคนะครับในการต่อสู้นะครับเพื่อเอาประชาธิปไตยกลับมานะไม่เป็นไรเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราคาดหมายอยู่แล้วนะ
ก็ ครับ ครับเป็นก้นกวดไหมฮะเป็นก้นกวดไหม
เดี๋ยวขออนุญาต ไม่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 เป็นไรฮะเราก็คิดว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะเป็นเรื่องปกติในแง่ที่ว่า คาดเดาอยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นนะครับแต่
อือฮึ
จะมาเร็วมาช้าไปไหนนี่ไม่เป็นไรนะถือว่าเกิดมาแล้วก็ก็ต้องต่อสู้กันตามกระบวนการนะฮะยืนยันว่าผมมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนะครับที่จะให้ความเป็นธรรมกับคนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตกับ
ครับ ครับ
เป็นห่วงว่าจะกระทบกับทางพรรคไหมคะ
พี่เกียว ไม่มีปัญหาแน่นอนครับไม่มีปัญหาเรื่องนี้เขากล่าวโทษทางผมมาคนเดียวนะครับไม่ได้มีปัญหานะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแล้วเดี๋ยวหลังจากสอบสวนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาให้สัมภาษณ์กันอีกทีหนึงนะครับขออนุญาตนะครับ
อาจารย์รบกวน การที่เราถูกดำเนินคดีตรงนี้คิดว่ามันเป็นผลพวงจากที่เรามีการวิพากษ์วิจารณ์ที่ผ่านมาอะไรพวกนี้ไหมครับ
ผมผมคิดว่าสื่อมวลชนก็คงใช้วิจารณญาณในการประเมินเรื่องเหล่านี้ได้เองนะครับผมคิดว่าทุกท่านก็คง จริงๆ ทีมกฎหมายของพรรคก็กำลังจะดูอยู่นะครับว่าตั้งแต่ตั้งพรรคมาเนี่ยโดนร้องเรียนไปแล้วกี่เรื่อง นะครับโดนคดีไปแล้วกี่คดีนะครับโดนร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.ตำรวจไปแล้วกี่อันกี่เรื่องนะครับแล้วเปรียบเทียบดูว่าพรรคนี้อายุยังไม่ถึงหนึ่งปีโดนเรื่องเหล่านี้เต็มไปหมดและช่วงนี้โดนอยู่พรรคเดียวด้วยนะครับก็เดี๋ยวท่านลองวิจารณญาณกันดูนะครับขออนุญาตนะครับ
เฉพาะของอาจารย์นี่กี่คดีนะคะตอนนี้
ก็ตอนนี้มีเรื่องนี้เรื่องแรกนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่สน.ลุมพินีซึ่งยังไม่ทราบว่าจะจะไปถึงไหนนะครับยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นคดีมีคดีเดียวใช่ไหมคะณเวลานี้
ครับ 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 โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต
ขอบคุณค่ะ
เออเดี๋ยวขอทีมทนาย บอกมานะครับเท่าไหร่ครับผมจะได้ทราบ ใช้ทนายเนี่ยสี่คน
สี่คน สี่คนรวมรวมอาจารย์ท่านหนึ่ง โอเคงั้นเดี๋ยวห้าคนครับเดี๋ยวเรา
ขออนุญาตครับขออนุญาตเปิดทางครับขออนุญาตเปิดทางครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตเปิดทางครับ
จะมีตัวแทนคน
ขออนุญาตครับของโฆษกพรรค
ได้ได้คนที่ไว้วางใจ
นะครับ เดี๋ยวออกมาสัมภาษณ์กันใหม่นะขออนุญาตก็รบกวนเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจนานแล้วนะฮะ
แค่นี้นะ